กับข้าวกับเถิกครับผมวันนี้พามาทำเมนูแกงหน่อไม้ครับผมเป็นแกงหน่อไม้สดนะครับผมก็เอาไปเคี่ยวไว้แล้วแหละเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นผักแล้วก็มาเด็ดผักหั่นหมูอะไรรอไว้เลยอ่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยก็มาใส่กระชอนเตรียมไว้ก่อนแล้วก็นำข้าวเบือครับเป็นข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำแล้วก็มาตำตำตำให้ละเอียดเลยครับผมไม่ต้องละเอียดมากแล้วก็นำพริกกับกระเทียมลงไปตามตำแล้วก็ไม่ต้องแหลกมากแล้วครับผมตามหอมแดงลงไปอีกก็ตำพอหยาบๆครับผมหอมแดงก็ไปหั่นครึ่งสักหน่อยนะเดี๋ยวมันจะกระเด็นแล้วก็นำม้ามใบยะนางแล้วก็นำหน่อไม้ลงไปเคี่ยวเลยครับผมพอเดือดแล้วก็นำพริกลงไปอ่ะพอเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นตะไคร้แล้วก็ทุบๆๆตั้งหน่อยลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสน้ำตาลน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา <laughs> มันจะขวดใหญ่หน่อยโอ้ยงึดไหลหม้อหนึ่งใช้น้ำปลาขวดหนึ่งหน่อยอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมใส่หมูลงไปครับผมจะใช้เป็นสามชั้นแล้วก็ตามด้วยเห็ดอ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วพอสุกได้ที่แล้วนำข้าวเบือลงไปแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับค่อยๆใส่อ่าพอแดดเหนียวได้ที่แล้วก็นำผักชมแล้วก็ใบแมงลักแล้วก็ตามด้วยพริกตกแต่งเรียบร้อยครับผมเสร็จอร่อยหอม very good.